สวัสดีครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมา ใส่มองครับล่าปลาหมอคางดำครับ สิหมานบ่หมานครับผมประมาณห้าโมงแลงครับผม ขอตัวไปใส่ก่อนครับ ครับผมใส่แล้วแล้วครับ ถามรุ่นน้ำกันครับว่าสิหมานบ่หมานครับผม เบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศครับ ครับผม ถามมาลุ้นน้ำกันครับเวลา ค่ำๆจังน้อยครับครับ ผมขาวๆแล้วครับผม ครับมาลุ้นน้ำกันค่ำๆแล้วครับใต้ไฟ หอยครับ หอยถือครับพี่น้องอู้หู อู้ ส่วนแรกครับส่วนแรก นี่ครับ ส่วนแรกครับ ปลาตะเพียนกับปลานิลครับ มาแล้ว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  พี่น้องปลาป้อมกระถือครับผม นี่ครับปลาป้อมกระถือครับ เอาไปให้หัวหน้าเทียน ปลาป้อม นี่ครับมาเป็นคู่เลย พี่น้อง <coughs> สองเต็มโอ้โหพี่น้อง สามเต็มครับโอ้ยสอดกันเลย ปลานิลปลาตะเพียนซ้อนกันเลยครับผม สามแต้มเลยส่วนแรกครับ พี่น้องมาลุ้นกันนี้ครับผมว่าสิมีบ่ ขอปลดก่อนครับผม ลุ้นแต้มสี่นำกันครับผม มาสามแต้มแล้วเมื่อกี้นี่ โอ้ ขอนไม้ขอนไม้ขอนไม้ครับพี่น้อง ขอนไม้ เออโอ้ขอโทษเด้อเลยโอ้โหหอยเต็มเลยพี่น้องเอ้ย หอยก็ได้หอยจุ๊บผู้ใดสิ เอาไปแกงก็มาเอาเด้อ ฮู้ มาอีกแล้วครับพี่น้อง ตะเพียนอีกหนึ่งแต้มครับผม แต่ว่าหอยจุ๊บนี่หลายคักครับผม ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตะเพียนใหญ่ครับมาอีกแล้วครับนี่ แต้มสี่ครับผม แต้มสี่แต้มสี่ ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ครับพี่น้อง ปลดก่อนครับปลดก่อน นี่ครับ สดๆครับ ลุ้นกันนี่ครับผม ใส่อู้ตะเพียนใหญ่แล้วครับพี่น้องอู้หูตัวบักใหญ่ นี่เห็นบ่ครับ โอ้ไฟส่องบ่เห็น นี่ครับมาอีกแล้วครับตะเพียนครับ ตะเพียนใหญ่ครับโอ้ย แจ๋วเลยครับ ตะเพียนตะเพียนครับ เนาะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ กำฮัดครับกำฮัดครับ อุ้ย เพียนใหญ่ครับ ครับผม ใหญ่ครับถือใหม่ๆครับสดๆมาลุ้นกันครับมีอีกบ่ พี่น้อง น้ำวนนะครับน้ำวน ฝนตกใหม่ๆครับผม ลายตาขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มาผู้เดียว บ่ได้ มีมือกล้องครับ มีอีกบ่ ตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่ครับพี่น้อง มาอีกแล้วโอ้โห ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ครับพี่น้องเป่งเลย สอง โอ้ สองสี่ ห้าแต้มหกแต้มครับนี่ ตะเพียนใหญ่ครับโอ้พี่น้อง ตะเพียนใหญ่ครับโอ้ยคักคักคัก ขอปลดเอากันได้ครับพี่น้อง ครับผม อู้บักจ็อกเกอร์ครับพี่น้อง จ็อกเกอร์มา เรียบร้อยเลยนี่ รุ่นเตรียมหมกครับอู้ปลานิลปลานิลเป็นพี่น้อง นิลครับ นี่ครับ ปลานิลปลานิล นี่ใส่กำลังงาม หัวคางดำบ่บุ แม่นบ่ครับ บ่แม่น คางดำครับ เตรียมอะไรบุ เดี๋ยวสรุปผลงานทีเดียวครับผม มาลุ้นกันต่อครับผม ติดขอนไม้ครับ อู้ขาดเบิดด่าง อู้ มามาแล้วพี่น้องปลาตะเพียน นี่ครับ เพียนตะเพียน ไปสรุปผลงานบัดเดียวครับใกล้สิเบิดแล้วครับนี่ หมดฟังแล้วครับ สรุปผลงานบัดเดียวเลยบัดนี้ ได้จักแต้ม เบิดอะ สรุปผลงานครับ สรุปผลงานครับผม นี่ครับ ได้จักแต้มบุ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด ได้เจ็ดแต้มครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม บ้าน
ผู้สาว
ใส่อั่น ด่าง ปลาหมอคางดำ ได้ปลาตะเพียน
แต่แต่นี่ไปทอด
ฝาก กดไอ้กระดิ่งเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปครับผม ไปแล้วครับผม